เขาก็แจ้งมา เขาจะหารือมาที่คอรอมอ ว่าเขาจะทำมติอะไรบ้างเขาคิดมาบ้างทีให้เขาคิดจะไปคิดแทนเขา นะเขามีคนตั้งเยอะตั้งแยะเงินเดือนเขาก็มีนะ
เพราะว่าทางกกตบอกว่าทางรัฐบาลกับทางกกตจะต้องมีการคุย
ก็คุยก็แหมแล้วไงจะต้องคุยอะไรกันบ้างคุยว่ายังไงคะ ก็คุยใช่คุยคุย ผมจะต้องบอกว่าคุยอะไร ต้องคุยแบบนี้เลยเหรอ
ถามในหลักการ
โธ่ ถ้าก็อยากรู้ว่าคุยอะไรนั่นน่ะ มันจะ มันจะสืบทอดอำนาจหรือเปล่ามันมีอยู่แค่นี้เธอจะถามฉันแล้วก็
ไม่ใช่ถามถึงเรื่องอาจจะต้องมีการใช้งบประมาณว่ากกตจะต้องใช้เท่าไหร่อะไร
ก็งบประมาณก็รู้อยู่แล้ว สามพัน ล้านไงแล้วโดยประมาณน่ะก็ทุกครั้งก็เท่านั้นน่ะ
เพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกกตเป็นคนบอกเองว่าถ้าจะทำประชามติอะไรยังไงเนี่ยทางรัฐบาลเองต้องมีการประสานกันด้วย
เอ้าก็ต้องประสานที่ครม.มันทำหน้าที่อยู่
ถามคือว่าได้มีการประสานกันหรือยัง
มันต้องประสานอะไรก็ประสานในเรื่องว่าจะมีประชามติไหมก่อนหรือเปล่า แล้วจะทำอะไรประชามติเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อ งบประมาณก็โดยประมาณ สามพัน ล้าน ถ้าทำมากกว่านี้ต้องทำอะไรเอกสารเยอะกว่านี้ก็มากกว่า สามพัน ก็ไปว่ามาถ้าประชาชนต้องการก็หาจนได้ แต่วันหน้าก็ งบประมาณก็เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนกันดีไหมเธอมายืนนี้ฉันจะไปถามเธอข้างล่าง แต่เธอถามได้เจาะลึกๆเลย ก็ผมบอกแล้วให้เขาคิดมาก่อนสิปกติเขาเขาก็ถามมาอะไรบ้างอะที่เคยผ่านมาผมก็เป็นประชาชนผมก็เลือกตั้งผมก็ลงประชามติมาผมไม่ถามเห็นชอบไม่เห็นชอบแต่จะมีข้อสองข้อสามไปหามา ไม่รู้ ก็ผมบอกไม่รู้นี่ไงเล่าก็เขาไปทำมาสิ เออ ทำไมผมจะต้องสั่งทุกเรื่องหรือไงเล่า เข้าห้องน้ำต้องเช็ดก้นก่อนก่อนออกมาหรือไง ปะโธ่ ผมพูดความจริงนะเนี่ยไม่ได้โมโหท่านเลยไม่ใช่โมโหอะเพียงแต่ท่านถามคำถามที่มันวนไปวนมาผมขี้เกียจและถ้าก็ได้อารมณ์ผมหงุดหงิดมีลูกชี้นิ้วรูปหน้างอหน้าเงกเนี่ยนายกหงุดหงิดเรื่องการต่ออำนาจต่อท่ออะไรของท่านไปเรื่อยเปื่อยเขียนนิยายไปเรื่อย นะ อะไร ทำไมกลัวใครอีกอะ แล้วทำไม แล้วยังไง ก็ไปตรวจพื้นที่ไปดูพื้นที่ไปดูแลการปลูกป่าการบริหารจัดการน้ำแล้วมันจะมีอะไรกว่านั้นใครมันจะมาทำร้ายผม อ่าแล้วจะพูดทำไมแล้วจะถามทำไม อ่าก็รู้อยู่แล้วผมไปทำไมก็เดี๋ยวโฆษกเขาก็แถลงเขามีแผนการอยู่แล้วกำหนดเวลาก็มีหมดท่านถามผมคราวที่แล้วท่านบอกว่าผมกลัวหรือเปล่าท่านเป็นคนถามเอง ท่านถามผมไปเชียงใหม่กลัวหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ถามว่าแล้วท่านอะไรล่ะ พื้นที่เหล่านี้มันมีความเสี่ยงอะไรไหม ท่านก็ถามแบบนี้แหละ ไม่ใช่ท่านก็ใครใกล้ๆท่านนั่นแหละ ทำไมล่ะ ทำไม อ่ะทำไมผมจะเลือกไหนไม่ได้เหรอ ไม่รู้อะไม่ต้องมาเถียงไอ้ทีนี้เถียงแจ๊กแจ๊กแจ๊ก รับซะบ้างสิบางอย่างผมไม่ได้พูดผมก็ยังรับเลยถ้าก็บอกอ่าค่ะไม่ใช่หนูค่ะจบแล้วไม่ต้องมาต่อแล้วเพราะเราสาวยื่นกับผมอะ ใครทั้งนั้นมันแน่ข้างๆกันแหละ เพราะมานั่งด้วยกันทั้งคู่อะ วันหลังถ่ายรูปอัดเทปให้หมด ตัวเอง ก็มันมีเรื่องเยอะไง พอแต่เรื่องนี้กำลังคิดต่อมันก็จบมันก็มีอะไรที่เข้ามาทิ่มตำมาต่างๆให้มันเสียเวลาต้องกลับมาทบทวนใหม่มันอะไรวะเมื่อกี้นึกเรื่องอะไรอยู่ เมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้เพราะไอ้นี่ถามลืมเลย เนี่ยเขาเรียกเสียสมาธิ ให้ผมพูดให้จบก่อน นะ ก็พวกนี้ก็จะซัดไปแค่ไปไหนก็ไปตรวจงานไปดูแลไปเยี่ยมเยียนข้าราชการไปฟังชาวบ้านมันจะมีอะไรมากกว่านี้ผมอยากจะรู้นะ วันเผอิญเขาหน่วยงานเขาจัดแต่ไม่ใช่ผมเป็นคนเลือกหรือทำไป
การเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมือง
ไม่มี
ยังถามไม่จบค่ะ
ไม่มี มีก็จับ
ทำให้
ไม่มีไม่มีไม่เกี่ยวอย่าผมไม่สนใจไม่ตอบ ถามเรื่องอื่นไม่มีพอแล้วกลับบ้าน